ครับพี่น้อง เอ่อสำหรับวันนี้นะครับ จะมาแนะนำการล้างแคช ขยะออกจาก โทรศัพท์ Oppo แต่สำหรับรุ่นนี้เป็น เอ ห้าเจ็ด นะครับ แคชลบแคชออกปั๊บเครื่องก็จะไหลลื่นดี เครื่องที่มันหนักมันอืด นะครับ ก็จะไหลลื่นมีความจำเพิ่มขึ้นนะครับ เอาละอันดับแรกนะครับเราก็ เปิดโทรศัพท์มาแล้วไปที่ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเออ พอไปที่การตั้งค่าปั๊บนะครับสำหรับมุมนี้นะ Oppo นะครับ เราก็เลื่อนหาเลยครับ เห็นคำว่าแอปใช่ไหมเรากดคำว่า แอปนะ พอกดแอปไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็หานะครับ คำว่า ครับ พอเปิดมาหน้านี้แล้วนะครับเราก็ไปที่การจัดการแอปเห็นไหมข้างบนนี่การจัดการแอปอ่าเรากดการจัดการแอปเห็นไหมมันจะมีแอปที่เราใช้อยู่ในโทรศัพท์ของเรา ยิ่งใครมีการมีงานทำธุรกิจเยอะแยะ มีสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายก็จะเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยนะครับเต็มแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีเยอะแยะแบบนี้เลย ให้เราเห็นนะครับอ่า ว่าจะมีหลายร้อยแอปหรือมีกี่แอปก็ตามทีในโทรศัพท์เราเนี่ยพวกนี้แหละครับ มันทำให้เครื่องเราอืด นะ เพราะเรายิ่งมีงานเยอะ ทำหลายอย่างหลายตัวมันทำให้เครื่องอืดพอเครื่องอืดเสร็จปั๊บ มันเครื่องเต็มมันช้าอ่าแล้วมันเครื่องเต็มเครื่องช้าเราจะล้างออกนะครับอ้าวเดี๋ยวตัวอย่างนะครับ ตัวแล้วนะอ้าวตัวไหนที่เราเล่นอ่ะเช่น อ่าเราจะมาลบ อ่า TikTok นะเราก็เลือก TikTok อ่า TikTok นะครับ พอเลือก TikTok ปั๊บเราก็มาที่การใช้เนื้อที่ ก็คือตัวนี้นะอ่าการใช้เนื้อที่เรากดไปไหม เราเราจะกดเราจะไม่กดอย่าละอย่ากดล้างข้อมูลนะครับ เราต้องกดคำว่าล้างแคชนะกดตัวนี้ ล้างแคช นะ เออ กดนี้นะ ล้างแคชไหมพอปั๊บมันก็เป็นเลขศูนย์เมื่อกี้มันมีมันก็เป็นศูนย์แล้วเราก็กลับไป อืม หาตัวแอปอื่นๆอ่า ก็จะไปอ่าต่อไปก็เป็น อ่า TikTok กันหมดนี้อีกทีนึงอ่าเห็นไหม เรามาที่ ข้อมูลนะครับไหมสองร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ล้างแคชแล้วก็กด รอมันก็เป็นศูนย์มันก็หายไปแล้วเราก็กดไปเลื่อนมานะครับ กลับไปสองครั้งนะแล้วก็ต้องการลบแอปต่างๆที่เรามีอยู่ทั้งหมดนี้เลยนะ ทำทำแบบนี้หมดเลยนะครับ นะทำแบบนี้อ่าแล้วก็ การเก็บข้อมูล อ่า แบบนี้อันนี้ที่เราล้างไปแล้วนะครับ อ่าอีกทีนะเอาตัวอย่างทีนึงช้าๆนะครับมันจะงงอ่าเช่นตัวไหนล่ะอ่าเช่น เอส ซี บี เออเนี่ย ดูการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลแล้วก็กดลงไป ไหม สิบเก้าจุดหกเราก็กดล้างแคช ครับเหลือเป็นศูนย์นี่คือ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้ทำนี้ไปเรื่อยๆทุกแอปทุกแอปทุกแอปนะครับทำจนครบทุกแอปแล้วใช้แบบนี้แหละเราเครื่องเราก็จะมีความจำเพิ่มขึ้น การอืดการช้าการหมุน มันก็จะไม่มีนะครับ มันก็พร้อมที่ใช้งานคล้ายๆกับได้เครื่องใหม่ ประมาณนั้นเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ